สวัสดีค่ะ ดิฉันอามินะคะ ครูสอนจิตวิญญาณนะคะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการทำสมาธินะคะ สมาธิเนี่ยเป็นสิ่งที่มีอยู่โดยธรรมชาตินะคะ สมาธิคืออะไร คือความสงบ ความนิ่ง จริงๆแล้วจิตของเราค่ะ มันสงบนิ่ง มีธรรมชาติของมันอยู่แล้ว เพียงแต่มันถูกเติมเต็มนะคะ ถูกสาดสีเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ ลองคิดดูนะคะ จิตเดิมแท้เราเนี่ย มันมาด้วยความบริสุทธิ์ พอเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ มันถูกเติมนะคะ เติมด้วยอะไร ความเชื่อวัฒนธรรม ข้อมูลตั้งแต่เล็กจนโตค่ะ เต็มไปหมดเลย ตรงนี้เนี่ยแหละนะคะ นี่คือจิตเรานะคะ ตรงนี้มันคือตัวที่ห่อหุ้มจิตเรานะคะ อ่า ฉะนั้นไอ้ตัวที่ห่อหุ้มจิตเราคืออะไร ก็คือความคิด ความรู้สึก การนึก การจินตนาการต่างๆของเรานั่นแหละนะคะ พูดง่ายๆก็คือจิตและใจเราอ่ะมันนะคะ ไม่สะอาด มันห่อหุ้มจิตเดิมแท้เรานะคะ ฉะนั้นนะคะ ฝ่ามือก็เหมือนกับจิตที่ไม่สะอาด เต็มไปด้วยความเชื่อ เต็มไปด้วยสิ่งที่เรานะคะ ใส่เข้ามาในจิตของเรามันห่อหุ้ม มันก็เลยครอบคลุมจิตเดิมแท้เราที่สะอาดค่ะนะคะ ตัวที่เราเรียกกันว่าจิตจิตจิตนะคะ ที่เราใช้กันทุกวันเนี้ย ส่วนใหญ่มันไปใช้อยู่กับจิตที่ไม่สะอาด จิตที่ไม่สะอาดคืออะไร จิตที่อยู่กับความคิดตลอดเลยค่ะ ความคิดเนี่ยแหละที่เราเรียกว่าจิตปรุงแต่ง จิตยึดค่ะนะคะ การยึดการปรุงแต่งของเรา ความคิดเรามันมาจากอะไร มันมาจากสัญญาค่ะ สัญญาที่เราเนี่ยบันทึกเก็บไว้ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ นะ พอมันอยู่ที่สัญญา ข้อมูลความจำของเราเนี่ยแหละมันก็ผุดขึ้นมาส่งผลต่อชีวิตเรานะคะ ฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่จึงบอกว่าจิตของเราเนี่ยมัน มาจากเราค่ะ มาจากข้อมูลในอดีตตั้งแต่เล็กจนโตของเรามันถูกปลูกฝังเข้าไปที่จิตใต้สำนึกนะคะ ฉะนั้นข้อมูลในอดีตของเราล้วนแล้วเนี่ยอยู่ในความจำเรา ก็คืออยู่ในถังข้อมูลก็คือจิตใต้สำนึก และเรามักจะชอบหยิบมันเข้ามาใช้เสมอ ที่เราไปหยิบเนี่ยแหละเขาเรียกว่าความคิดค่ะ ความคิดที่เรามักจะไปหยิบในอดีตมาใช้ และเรายังไม่พออีก เรายังเอาความคิดของเราค่ะ ไปคิดอนาคตวนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะ มันเลย หุ้มนะคะ หุ้มจิตเดิมแท้หรือจิตประภัสสรเราค่ะ หุ้มไว้แบบเนี้ย เราจึงไม่เจอจิตที่ละเอียดของเราหรือจิตที่บริสุทธิ์เราค่ะ ซึ่งมันสงบนิ่งของมัน แบบใสสว่างค่ะ ฉะนั้นการทำสมาธิคือเพื่อสลัดให้ความหนาที่หุ้มอยู่เนี่ยออกไปและให้คงเหลือแต่จิตอันบริสุทธิ์ และวิธีการทำสมาธิก็มีหลากหลายค่ะนะคะ และสิ่งที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ใช้สอนกันทั่วโลก เพราะเราทุกคนค่ะไม่มีสิ่งนี้ไม่ได้เลยนั่นก็คือลม ฉะนั้นการฝึกสมาธิที่ดีที่สุด เราแค่ใช้สติของเราค่ะ ความเป็นมนุษย์นะคะ สิ่งที่เราทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะได้รับนะคะ ได้รับของวิเศษอยู่สองข้อนี้ค่ะ ที่จักรวาลพระผู้สร้างนะคะ หรือนะคะ นะคะ กฎของธรรมชาติให้เราอยู่สองอย่างค่ะ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือ หนึ่ง ให้สติเรามา สอง ให้เราอยู่กับปัจจุบันทุกขณะ ฉะนั้นเราต้องใช้สองสิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์ค่ะ แทนที่เราจะเข้าสู่จิตเดิมแท้สลัดสิ่งที่ห่อหุ้มเราความคิดความรู้สึกอะไรของเราก็แล้วแต่ค่ะ ที่เราเก็บนะคะ คิดมันไม่หยุดไม่หย่อนเนี่ยมันหุ้ม หุ้มนะคะ จิตเดิมแท้เราจิตประภัสสรหรือธาตุรู้เราอยู่เราต้องสลัดมันออก การจะสลัดมันออกได้นั่นหมายความว่าเราต้องใช้สติและปัจจุบันมันก็จะสลัดออก และการจะใช้สติและปัจจุบันสลัดออกได้มันก็ไม่ได้ง่าย เพราะอะไรเราสร้างความเคยชินไว้นะคะ ตั้งแต่เล็กจนโต และวิธีที่เราจะสลัดความเคยชิน เราจะเอาชนะไอ้ก้อนมหึมาที่มันคุมจิตเดิมแท้เราเนี่ย เพื่อให้มันสลายหายไป เราก็ต้องฝึกแบบเคยชินเช่นเดียวกัน ก็คือสร้างอุปนิสัยความเคยชินให้กับเรา นั่นก็คือการฝึกอยู่กับปัจจุบัน รู้สึกตัวทุกขณะ นี่คือฝึกเริ่มแรกเลย ฝึกให้อยู่กับปัจจุบัน ฝึกให้รู้สึกตัว และฝึกที่สอง ให้เอาลมนะคะ ที่เราหายใจเนี่ยนะคะ โดยเอาสติเราอยู่กับลมเสมอค่ะ นอกจากนะคะสติรู้สึกตัวแล้ว เอาสติเราอยู่กับลมค่ะนะคะ อยู่กับลมของเรา และเมื่อไรเราเอาสติเราค่ะไปอยู่กับลมสังเกตนะคะ ความคิดเราเริ่มหายไป และถ้าเราฝึกบ่อยๆ ลมเราจะเริ่มละเอียด ตัวที่จะวัดว่าจิตเราเริ่มละเอียดคือลมค่ะ เมื่อลมของเราค่ะเริ่มละเอียดนั่นแหละ จิตเรามันถูกซักฟอกค่ะ ซักฟอกความหนาของกิเลส ความหนาของจิตเราที่มันถูกปรุงแต่งอยู่ คิดไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ ลมเราละเอียดเมื่อไหร่ค่ะ ค่ะ ไอ้ความหนามันเริ่มจะสลัดหายไป ยกตัวอย่างเหมือนฝ่ามือ หายไปทีละนิ้ว สองนิ้ว สามนิ้ว จนหมด และจิตละเอียดเราจึงเจอธาตุรู้ของเราหรือจิตเดิมแท้นะคะ นะทุกคนลองไปทำวิธีทำค่ะ ช่วงที่เราจิตฟุ้งซ่านเยอะๆ ก็หายใจแรงๆเลยค่ะ ค้างไว้แล้วก็ปล่อย ยาวๆค่ะนะคะ โดยขณะที่เราหายใจให้เรามีสติอยู่กับลม นี่คือการดึงสติเราด้วยลม ใครฟุ้งซ่าน ดึง ดึง ดึงลมค่ะ ไล่ลมตั้งแต่นะคะทวารขึ้นมาที่กลางศีรษะเลย ค้างไว้แล้วก็ไล่ลงยาวรู้สึกตามค่ะ วิธีการฝึกนะคะ ให้คุณรู้สึกก่อน ฝึกแบบรู้สึกอยู่กับลมก่อนนะคะ ช่วงแรกๆเลย ทำไมถึงต้องฝึกให้รู้สึกอยู่กับลม เป็นการฝึกแบบหยาบ เพื่อให้เรามีสติค่ะ ไม่ฟุ้งซ่านออกไปอดีตอนาคต หลังจากนั้นคุณค่อยๆปล่อยความรู้สึกเป็นแค่รู้เฉยๆค่ะนะคะ รู้ลมวิ่งเฉยๆค่ะนะคะ คุณรู้รู้ลมวิ่งเฉยๆ หลังจากนั้นค่ะ ก็ปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติ ก็แค่รู้เฉยๆค่ะ รู้ลมค่ะ รู้ลมไปเรื่อยค่ะ จนลมมันจะเริ่มหยุดนิ่งค่ะนะคะ หยุดนิ่งค่ะ คุณก็ลมมันหยุดอยู่ที่ไหน ให้คุณรู้ลมอยู่ตรงนั้นค่ะ และก็ค้างไว้นะคะ คุณฝึกไปเรื่อยๆค่ะ จิตจะละเอียดละเอียดและจิตรวมเป็นหนึ่งค่ะนะคะ ไปทดลองฝึกดูนะคะ เป็นสิ่งที่มีอยู่ทุกคนและเป็นธรรมชาติโดยที่เราไม่ต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์อะไรเลย เราใช้แค่นะคะ ลมหายใจเรานะคะ แค่นั้นเองนะคะ นี่ก็คือวิธีเทคนิคที่นำมาแบ่งปันเป็นวิธีที่นักวิทยาศาสตร์สมัยใหม่สอนอยู่ และก็มีผลการวิจัยเยอะแยะมากมาย การใช้ลมทำให้เราสุขภาพดีด้วย และก็เป็นวิธีการหยุดความคิดเราเข้าสู่ความนิ่งความว่างความละเอียดของจิต และนี่ก็คือสิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องการ ฝึกสมาธิแบบอานาปานุสติค่ะ แบบธรรมชาติ เพราะเราทุกคนมีลมอยู่แล้ว เวลาเราใช้ลมมาทำสมาธินะคะ เราจะเห็นว่าเราไม่แทบจะไม่ต้องบังคับอะไรเลย เพราะมันเป็นของที่อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ลองไปใช้ดูค่ะ ดิฉันอามิครูสอนจิตวิญญาณ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และร่วมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ